ใครหนำวะนะ
เจนอนอดอด โอ้ เจ็บปู
ใคร นี่แอบเซ็กซี่นี่หว่า เบอร์หนึ่งใครวะมึงอ่ะ เอ้าไม่โดดอ่ะ
ก็โดดแล้วนี่ไง เอ้าพี่ไม่ไปกับผมเหรอ
ไปก็ไปกับเบอร์หนึ่งหมดเนี่ย
ตรงเนี้ยมันมีปืนไงผมก็เลยมา
เฮ้ยมึงไม่มีร่มกันเหรอ
อืม
แต่ว่าตายแล้วมั้งอ่ะ เฮ้ยเน็ตมึงดีว่ะเน็ตใครวะเนี่ย
ครับอยู่บ้าน
โอ้ตอนนี้มันเติมเงินแล้วดิ
เจ้าเจเมียน โอ้มือเหนียวอีกแล้ว
โอ้ยมีแต่ของดีเว้ย โอ้ยไม่แชมป์ก็แปลกก็อย่างเงี้ย
ไม่แปลกไม่แปลก ไม่แชมป์มันต้องบอกอ๋อไม่แชมป์ปกติ แชมป์ก็ปกติแล้วต้องพูดอย่างนี้ไม่ผิด เนี่ยบอกห้านี่มันเก็บปืนกู มันอยากปืนกูเสยนะบอกบ้าเอ้ย
เจ้ากะโหลกกันล่ามึงนะ
ไม่อยากปืนกูนะ เอาไปแม่งกับกาก
มึงทะเลาะกันเรื่องแย่งปืนอีกแล้วเหรอ เหมือนเด็กน้อยอะทะเลาะกันเรื่องแย่งของแย่งข้าวแย่งของอะ
อย่าตีกันนะคะกรุณาอย่าใช้กำลังนะครับใช้สมองครับผม
เบอร์หนึ่งใครวะเก็บปืน
ก็บอกว่าผม
เก็บปืนวิ่งก่อนนะแต่มันเลงบ้านแล้วใครจะถึงก่อนไอ้จะได้
ก็ตลกอยู่ อะไร เอ้าดิ ผมไม่เข้าเลยเอาผมไม่เข้าเลย
มึงไม่ เห็นถังน้ำมันเหรอ
มันยิงสองแล้วว่ะเบอร์นั่นนะพี่
เฮ้ยมันเก่งไงมันถึงไปกล้าไปคนเดียวไงเราไม่เก่งไง
วงมาหาเรานะพี่
เฮ้ยสบายงั้นเก็บของสบาย ว่ามีคนไหม
ไม่รู้ว่าผมวิ่งเข้ามาแล้วเนี่ย
อ้อมเหรอ
เข้ามาแล้วเนี่ย
ไม่เข้าไปเอาของเหรอ
นี่ไงก็วิ่งเข้ามาของนี่
บอกกาเธอ โอ้ โอ้ เนี่ย
เออนั่ง มาแล้วแป๊บ เอ้ยมันจะไม่มีใครมาต่อกรกับเราเลยเหรอ
ใครเอากอดสี่ไหม
เอาลูกขาวไหมเอาสไนด์ไหม
เอามาหมดตอนนี้ไม่มีปืน
เนี่ยมีไอ้นี่ อยู่ VSS อยู่
I got supplies.
LVS ก็โอเคนะเอามา
จะเอาไปได้ไงนี่ที่มีปืนอยู่แล้วเข้าไปเอาดิที่นี่มาว่า มีลูก60 นัดมั้ง
ไหนวะ
ที่นี่
นี่คือใช้ VSS อยู่มันก็ยิงดีนะตอนนั้นยิงไป16 คนนะ
โอ้ ไม่เราเก่งขนาดนั้นวะ
เออ
เล่นกี่ทีไม่เห็นเคยเจอยิงถึง16
โอ้มันปืนโก้เลยนะ
ต้องคุยมันที่นี่แล้ว
แล้วยิง 16 คนเลยเหรอ
ทุกคนด้วยนะ เหนียวอะไร
ขนาดดูกูเข้ามาเอามันไงวันไหนเคยวิ่งมาแย่งกูเลยมึงดูมันที่มันชั่วขนาดไหน กูไม่มีปืนมันแย่งปืนกูไป2-3 รอบเลย ปืนมันเต็มกระเป๋าไม่มีที่จะพายมันยังวิ่งมาตัดหน้ากูเลยมึงเอาอะไรมากมาย
ทำไมพี่คนขวางโลกเลย
มึงอะขวางอยู่เนี่ย ปืนมันเต็มกระเป๋าไพ่แอลเต็มยังไม่มาหยาดกูอีกเยอะ
ฮะกับข้าวที่จ่ายแล้วไม่เกี่ยว้
โอ ย
อ้นจ่ายค่าข้าวยัง
คูณ4คูณ2อะไรแม่งเต็มหมดเลยน่ะ
เนี่ยทำไมผมต้องแย่งปืนเยอะแยะเนี่ย
เฮ้ยในบ้านนี่มึงเข้าไปยัง
Marked a location.
เนี่ย มันจะมีของดีจะมีคูณ4คูณ7.1
หืมมีด้วยเหรอ
มี
ลุยลุยอยู่เพิ่งไป
บางเทื่อกับเมย์ซึ่งนั้นซึ่งเก่า
ลุยลุยลุย หยุดก่อนหยุดก่อน
คูณ 7.1
อะไร
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งเข้าไป
ถือว่ามีปืนจังเนี่ย
มีแล้วอย่าเพิ่งเข้าไป
มี อะไรไม่ต้องเอาหรอกนี่จะเก็บให้หมดเลย
ไอ้นี่ถึงก่อนก็เดิน
โอ้ยมีคนเอาไปแล้วไม่มีเหลือแล้ว ไอ้พวกนี้มัน พอมาเจอมัจจุราช
เอาอูซี่ไหม
M16 มันยิงดีไหม
A16 มันต้องใช้4-6แทนอ่ะ เขาปรับแล้ว
เฮ้ยมีตัวมามีตัวมา
อ้าวไอ้นั่นมาดีจริง มาจังหวะไอ้อ้นจะเข้ามาเก็บกระเป๋า3ตายยัง
จะมายิงฉันอยู่เหรอ
สามสาม
คนมันชั่วเนอะ
แย่งกันยิงบอดเลยนะโอ้ตายเลย
เนี่ยลูกกระสุนเพียบเลยมาเอาดิสิวะใช้ VS ไม่ใช่เหรอ
นะ
นั่นนะมั้งฮะ
พี่วิ่งชนผมทำไมอ่ะ
มีคนมามีคนมา
มาก็มาดิ
I got supplies.
โอ้โหแม่งเจอยมทูตไอ้เวรเลย
เจออะไรขี้ทูด
ยมทูต
เฮ้ยตายอีกแล้วเหรอ
เอาปืนหน่อยมีใครเอาปืนไหม
ไอ้พวกนี้มัน ไม่รู้จักพวกเราซะแล้ว ยังไม่ได้ฆ่าใครเลย เบอร์3อยู่นู่นน่ะ บาระเบิดใส่มันไหม
ไหนกระสุนเอวีได้ไหนวะ
<laughs>
โอ้ยแล้ว
คนชั่วแบบนี้วะ ผมให้โอกาส
ไหนกระสุนลุยไหนไม่เห็นมีเลย
เราใช้ปืนหนึ่งแกบอกอีกปืนหนึ่งอ่ะ
จะมีคนไหม เฮ้ยไม่เห็นเราเข้าแบบมันก็ไม่กล้ายุ่งกับเราแล้วเรามันระดับไหนแล้ว โดนงูฉกตายแถวนี้แหละกูสภาพวะเนี่ย
เหลือ28คนเองเหรอ
เกมไวเกม
ยังไม่ได้ยิงสักคนเลยเหรอ
ไม่ยิงอะไร
ตายแล้ว
วันนี้ยิงไป6แล้วนะ
ยิงหกกันเหรอสิวะ นี่ยังไม่ได้ยินเสียงสิวะสักนัดเลย
ไม่ใช่บอกว่ายิงไป6นัดแล้ว
อ๋อยิงหกนัดแล้ว หกนัดนี่ลั่นเองใช่ปะ
ปืนลั่นยิงมันตายเนี่ยคิวไป6แล้ว
เห็นต้องมีคนเชื่อไหม
ไม่เชื่อ
อ้าวไม่เชื่อใครโดนเนี่ยโดน
มันใครมันจะกล้ามาวะแม่ง
อันนี้ยิงชิ่งกำแพงกระเด็นไปโดนหัวมันพอดีเป๊ะ
มันไม่มีใครกล้ามาหรอกมาว่ากูเจอแม่งไอ้พวกนี้แม่งไอ้นี่มันโคตรเก่งเลยกูไม่ไปหรอกมา
คุณไม่เห็นหรอกคุณเสีย
ตำรวจคำจาด
ไกลกัน
เห็นไหมไม่เห็นนะ แต่บนภูเขานั้นเป็นอะไรที่ดีที่สุดแล้วนะ
อืม
ไปขึ้นไปซุ่มอยู่
เตรียมดักรอได้เลย
ระเบิดเพียบ
เอ้ย ไม่มีใครมาเหรอตรงเนี้ย
ใครจะกล้ามาวะ ตกใจนึกว่าคนแม่งมอไซค์คือมอไซค์แม่งล้มลุก
มันทำไมรู้สึกมันมีใครมองเราอยู่วะ เป็นลางสังเห่า
ลางสังหุย
แล้วแต่ โอ้โหมีแต่ปืนแหลมๆไป
ไม่มีได้ไงเนี่ยแม่งบ้านเกลี้ยงเลยเนี่ย
ปืนบ้าอะไรเลยแบบไม่เห็นมีอะไรเลยนะ
มึงมันดวงไม่ดีเหมือนตาที่กูดวงไม่ดีแหละ โอ้โหแล้วบนหลังคาของเพียบเลย ระเบิดควัน AK กระเป๋า
พี่เก็บไปเยอะพี่จะได้ใช้ปะล่ะ
เฮ้ยเก็บไปแจกเขาไง
ว่าประโยชน์
เรา ก็จะเป็นพ่อค้าอีกแล้ว
เก็บไปเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเขาก็แจกเดี๋ยวเขาก็มายิงเราตายเขาก็เก็บไปหมด ใครยิงวะ มีโค้กเพียบเลยเนี่ย โอ้โหยา DNA ยาอะไรบานหมด ทิ้งมั่ง
เยอะก็กินมั่งเถอะ
ลก <laughs>
เก็บไปไม่กินเลยกินโค้กกินอะไรเข้าไปมั่ง
ให้มันมีพลังขึ้นมาใช่ไหม
เออวิ่งเร็วหน่อย เรากินตอนจะตายแล้วเหรอ กินไม่หมดอีก
เฮ้ยอะไรเวียงเวียงมาวะ
เฮ้ย
ไอ้อ้นนะเดี๋ยวนี้
เอ้ยยาเยอะไม่ใช่เหรอ
ไอ้คนมันชั่ว คนชั่ว2020
โอ้ยถ้าเป็นบอกก้นนี่เนาะมาโทรหาแล้วผัวมันจะเอาไปก่อนล่ะ เมาแล้วเจออยู่ข้างทาง มึงเบิ่งนมสิล่ะ มีพลเมืองดีโทรหาผัวให้วะนะ
เห็น เขาเซ็นเซอร์นาเลยนะ เขาเซ็นเซอร์นาไว้วิ่งนะ
เออก็เบิ่งแต่นมรถเซ็นเซอร์นะ
ไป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 
โอ้คนดีจริงๆก็มีแต่สิวะ
มึงจะขี่ตุ๊กๆขึ้นเขาจริงๆเหรอ
ทำไม
มันขึ้นได้ที่ไหนล่ะ
วงใหญ่ไปวะ88คนยังใหญ่
ใหญ่ใหญ่18แล้ว วิ่งไปวิ่งมาไม่จะทำไม่เงยอะไรแม่งก็ชนะแล้วเนี่ย
เขายิง airdrop ลงอ่ะ
ไหน
ไม่อยู่ในตัววงที่อยู่บ้านในเบอร์3อ่ะ เบอร์3ยิง airdrop อ่ะไม่ไปเก็บของมันนะ
เอ้ามันยิงจะไปเก็บของมันทำไม
ไปเก็บสิเดี๋ยวปาระเบิดมันตายแล้วก็เก็บของมัน
โอ้ยเราเนี่ยมัน
ตัวฮอก
ความชั่วไป100 คะแนนเต็มเลย
ไป
ไอ้สิวะ
มันไม่ไปวะ
ไอ้วงมาทางเราไม่ต้องไปไหนหรอกอ้นใจเย็น
แต่ขึ้น
มันกระเด็นมันกระเด็น
เอาละ
เต็มแขนกูหมดแล้วเนี่ย
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
ไอ้มาหันไปตักไอ้มาหันมามัน
แซ่บหลาย
พี่รถไหลวะพี่
โค้กกระเด็นเปล่า
พี่ลุยรถไหลพี่รถไหล
เฮ้ยอย่าไหลไปโดนกูนะ เขาอยู่ข้างบนวะเนี่ยเบอร์2ศิวะเหรอ
ซุ่มอยู่ใครผ่านมาตายหมดเลยตอนนี้
ซุ่มอยู่
โอ้ยไอ้โอ๊ตเดี๋ยวรถอะไรใส่กูมึงไปจอดอะไรตรงนั้นน่ะ
มันขึ้นไม่ได้หรอ ก็ตลก
กูก็บอกอยู่แล้วมันขึ้นไม่ได้รถสับปะรังเคแบบนี้จะใช้ ขึ้นไปสูงข้างบนรับรอง
ไม่มันก็เราเนี่ยแหละพี่
เฮ้ยมันจะทำอะไรมากับใครดูด้วย
ข้างบนมีบ้านอยู่นั่นเหรอตรงนี้มีไหม
มีวัดล้าง
วัดล้าง
สะอาดใช่ไหม
เป็นวัดที่สะอาดพอล้างแล้ว เป็นชีวิตจริงให้นี่วิ่งไปวิ่งมานี่ไม่วิ่งกันเนี่ย
วิ่งไปวิ่งมาเจอไอ้ใครวะเนี่ย
เอ็ม16ใบก็ดีดคักเลยวะ
มันใช้416ดิ
มันไม่มีนี่ไง
พีระมิดพีระมิด
โอ้เรือใหญ่เลย
ก็เดี๋ยวไปแล้ว
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างล่างจอดรถอยู่นั่นรถพังนี่หว่า
มันหลอนนี่วะ
ขับฮอเดี๋ยวนะ
เหรอ
มีฮออยู่ขับไม่ได้ปะ นี่ขับได้ขับได้
ยิงเบอร์3
กระโดดกระโดดกระโดดเลย
ถ้าผมตกเขาเนี่ยผมจะตายไหม
ตายดิกูไม่ลงไปชุบนะวิ่งไกล
พี่ไม่ช่วยผมผมก็จะปาระเบิดแบบพี่นะ
อ๋อจังหวะมึงคานอยู่มึงจะปาเขาได้ไง ฝั่งนู้นต้องมีคน คนมันไปไหนหมดวะ ยังไม่ได้สัมผัสใครเลยสักคนนะเนี่ย นี่ถ้ากูไม่ยิงไอ้ตัวคานตัวนั้นกูก็ไม่ได้ยิงใครเลยนะ พอมีของดีของครบไม่มีใครมาให้ยิงอะ
เอาใครเอา416ไหม
ไอ้อ้นไอ้อ้น อ้นเอา416เปล่า
อืม
ถือว่าขายต่อ20อะ
นี่ไงมาเก็บปะเนี่ย
โอ้
ลงมาข้างล่าง ไม่ใช่
ลงมาตอนนี้เดี๋ยว
ยิงให้ damage มันขึ้นได้ไหม
ยิงให้ damage มันขึ้นคืออะไรวะ
damage เนี่ย
ไม่ใช่ Free Fire
สรุปผมทำอะไรได้
เฮ้ย กูได้ดึงระเบิดเหรอ
จะมีใครมีอ้นนี่แหละ
ไม่มีผมไม่ได้ปา มันหมดแล้วของผมอ่ะ มีลูกเดียว
มาเล่นไปเลย
อะไรของพี่เนี่ย
ลองโดดดิ
ใคร ใครขับรถขึ้นมา
เฮ้ย
ให้ไปเลย
ไม่ใช่กูอะ
ใครขับรถขึ้นมา
เฮ้ย คนมันไปไหนหมดวะ
airdrop ลงอีกแล้วเนี่ยไปเก็บเปล่า
ตรงไหน
ใกล้ๆเนี่ยแดงๆเนี่ย
เรายังลบเอา airdrop อีกของครบขนาดนี้แล้ว
เอาชุดพรางไง
เดี๋ยวผมจะขับรถตกเหวให้ดู
เนี่ยช็อตนี้แหละมันต้องมีคนวิ่งออกมาจากที่ซ่อน วงบีบแล้ว
เดี๋ยวผมขับรถตกเหวให้ดูพี่
เดี๋ยวมันซุ่มยิงคนต้องมาเก็บ airdrop แน่นอนเลย
โอ้ยไม่มีใครให้ยิงเลยเว้ยไปแล้ว เสียเวลาทำมาหากิน
นี่ไง airdrop ข้างหน้าเนี่ยไปเปล่า ตกเขาตายนะกูเนี่ย
ไปไหนกันน่ะ
เออตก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 พี่ลุยตกตกตก
ตายแล้ว
กำลังไปกำลังไปพระเอกมาแล้ว
ตกเขา
นิ้วกูจะล็อกกันยังไม่เจอคนเลย้
โอ ย
นู้กันนนตกเขาอ่ะ
ตกเขาตาย
ตัวเก่าว่ะ
หืม
โอ้โหแม่งเขาสูงชันที่หมายแล้วกูจะข้ามไปเอาอันนั้นยังไงวะ
เกือบตาย
เอาชี้ตกแล้ว
มันอยู่เขาคนละลูก
ก็เอาไม่ได้ก็ไม่ต้องเอาไปฝืนมันทำไม
แดงอะนะเลือดแดงอะนะ
ตกแล้วตกเขาตาย
airdrop นี่หว่า
ก็ airdrop ไงมันข้ามยังไง
อุ้ยเชี่ยตกเขา
คือกูข้ามไปไม่ได้ปัญหาเลยนะ
ลงไหนวะเนี่ย
โอ้โหยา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 
หาที่ลงยากนะเถอะนะ
โอ้สูงมากไปชูกูด้วยนะ
โอ้โห
ไม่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  โอ้เดี๋ยววิ่งไปทำไมวะทางอื่นมีลงเยอะแยะ
โอ้โหเกือบตายมาโอ้โหเลือดลดหวบเลยสัตว์เอ้ย
ไอ้เบอร์3มันคงบ่นมันเล่นอะไรกันนะไอ้พวกนี้ ทางลงมันอยู่ไหนวะเนี่ย
แล้วกูก็โดดลงมาแล้วกูก็ขึ้นภูเขาอีกลูกนึงไม่ได้กูลงมาทำไมวะ
นี่ไง ฝั่งผมเนี่ยฝั่งเบอร์3เนี่ย
อัดยาเยอะๆแล้วโดดลงไปเลย
นี่มัน ก็
<laughs> ไม่ตายหรอก
เกือบตาย
อ้าวชิบหายวงก็มากูก็หาที่ลงไม่ได้
เอออ้าวชิบหายแล้ว
นี่ลงทางจำได้ลงทางดินแดงนี่แหละ
วงมาแล้ววงมาแล้ว
อ่ายาแก้ปวดไปกินหนึ่งกระบอก
เติมเลือดก่อนอย่างน้อยก็
โอ้ข้างล่าง airdrop ลงสองอันน่ะ นู่นน่ะฝั่งนู้นน่ะสะพานน่ะ
ไหน
เทพเจ้าลงไปเลย
โคตรไกลอ่ะ
โอ้มาเอากูด้วยกูตายไอ้เหี้ยเอ้ยกูตกเหวตาย
โดนนี่ยังไง
ตกเหวตาย
ตกเหวตาย
อืม
โอ้ตายแล้ว
ขนาดพยายามค่อยๆลงมาเลยนะ
ต้องชัวร์เนาะ
มาชุบมาชุบ
อยู่โคตรไกลอะก็ยังชุบพี่ได้เนี่ย
ถือว่าเบอร์อะไร
เบอร์สอง
เออกำลังไปกำลังไปอย่าเพิ่งตายนะ
เปิดจะ
คานมาคานเข้าวงพยายามคานไปเรื่อยช่วยตัวเองไปก่อน
เย็ดเค
เปิดจะตายไปเถอะ
ยิ่งคานยิ่งตาย
หน้าผามันก็สูงยิ่งหาย เบอร์สามมึงเห็นกูไหมเนี่ยไอ้เวนเอ้ย มึงไม่ช่วยกูกูปาระเบิดมึงนะกูฟื้นกลับมา
ตัวเองคานอยู่จะปาระเบิดได้ไง
ไม่มึงถ้ากูมีกูฟื้นมากูจะไปฆ่ามันเนี่ยมันอยู่ใกล้กูมันไม่หิวกูเนี่ย
โอ้ตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย
ว่าแล้วไงลุย
ชี้เอ้ย
กระโดดลงทำไม
โดนอะไรวะ
ซอยคอยแน่
ใช
แต่ละค่น
โอ้ยจะไปช่วยเขาแม่งแก๊งอะไรวะเนี่ย
กระโดดลงเหวเฉยเลย
มีแต่ปูซัวๆเลย
งืดตาย
แม่พี่ลุยนะ
ปลาอะไรเปล่าวะนี่ไง
อยู่ไหนเหี้ยกูจะตาย
น่าจะปาระเบิดมาใส่นะ
เฮ้ยถ้าวงมาตอนนี้เราซวยเลยนะเนี่ย
ดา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 
ตัวหัก
อ้าวไอ้ลุยก็ตกเหวตายเหรอ
ดา ดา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 
เอ้านี่เป็นห่วงสิวะไงนี่จะมาช่วยนี่เป็นคนดีขนาดไหน
อ้นมึงร้องเขานี่กันแสงใส่เพิ่นเลยติ
ชุบดีไหม
ตัวหัก
ชุบไหมไม่ต้องชุบหรอกมั้ง
ถือว่าปล่อยมันเถอะไม่ต้องช่วยมันปล่อยมันอยู่นั่นแหละ
ฮะ
แลนไปแลนไป
มึงเจอระเบิดกูแน่ กดตีนกูบอก
แขนคน
เดี๋ยว
คนก็ยิงไปดิ
อ๋อรถ
รถ ตายแล้ว
ปั่นก
ตาย
เดี๋ยวระเบิดไปปลายว่าเหมือนมึงกวนตีน
ู เอ้า
ก็ได้ตายย้อนยิ่งกว่าตายย้อนนี่แหละ
ผมอุตส่าห์ซอยเจ้าเจ้ายังมาสิมายิงเลย
มึงกวนตีนกูมึงไม่ซอยกูตั้งใจซอยกูมึงแลนออกกูอยู่
โอ้นี่โดดลงมาจากเขาเลยนะจากกุลาฮีนะ
นี่ก็โดด
ที่แรกผมจะปล่อยพี่แล้วก็จะปล่อยพี่ลุยแล้วก็จะเต้นหน้าผมจะเต้นหน้าศพพี่ไงวัน
ยาหมดด้วยนะเพราะไอ้ เวนนี่แหละโอ้ ทำไมวงเล็กมันเหลือ10 คนแล้วนี่หว่าแชมป์เนี่ยเราตั้งใจเล่นหน่อย
เต้นฟางรถเดี๋ยวเหยียบเลย
เบอร์หนึ่งใครวะ
เหลือ10 คนเอง
ไอ้อ้น
เต้นกูเต้นอยู่มึงก็จะมาอะไรกับกูเนี่ย
มันกวนตีนคนเฮียอะไรกวนตีนใช่ไหม
ไป
เอาดีๆเอาดีลุยมันเหลือ10 คนแล้วเนี่ย
เต้นเมื่อกี้มันทำให้สไนป์มันเล็งไม่ได้นะ
เอาตะการไหนมาอีกเนาะเนาะ
เอ้ามึงเต้นมึงขยับตัวไม่เลิกสไนป์ก็เล็งหัวมึงไม่ได้ไหม
ป๊อกบัตรเดียวรับ
ถ่ายไหนมาเนี่ยเนาะถ่ายไหนมาเนี่ย
ฝั่งนู้นมีคนเนี่ย
ฝั่งไหน mark ดิ
Marked a location.
ไหนวะ
เหลือ9แล้วเหลือ9แล้ว
โอ้โหกูต้องวิ่งไปใช่ไหมเนี่ย
วิ่งทำไมล่ะ อยู่กลางวงเลยเนี่ย
เนี่ยเหลือคนเลยน้อย
เป็นไร
เอ้ยนอนแถวนี้แหละ
อย่างงี้กูชอบเดี๋ยวเป็นฮีโร่เดี๋ยวเป็นฮีโร่
มึงมากับใครให้ดูด้วยเนี่ย
พี่ยังไม่ยิงครับตัวพี่ยิงมาใคร
เหลือ6 คนเองนอนแถวนี้แหละเนี่ย
เห็นนะ ขนาดกูไม่ใช้ลูกกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียวอ่ะ
เราก็กระจายกันหน่อย
ยังชนะไหม
เออยังติด1
สิมา
ใน 10อ่ะนี่ถ้ากูยิงขึ้นมานี่รับรองตายหมด
กอง มา กองกันทำไมวะเนี่ย
จะได้ตายพร้อมกัน
เออ มันอยู่ในบ้านหลังนั้นแน่ๆเลย
มันออกมาก็โดนนี่เก็บหมดเลยทั้งนั้นอ่ะ
โอ้โห แต่ละคนโหดโหดกูเล่นกันไม่เคยทำไมเราไม่เคยได้แชมป์กันเลยวะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้ว นี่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 อยู่นี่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 ตัวนึงตัวนึง
เอามาแล้วมาแล้ว
มากเลยล่ะ
อย่าเพิ่งยิงมันนะมันตื่นนะมันมาใกล้ๆก่อน ปล่อยมันยิงกันก่อน ยิงเนี่ยเผยจุดเลยปล่อยมันก่อน
มันอยู่บนเนินอ่ะ
ให้มันไปให้มันไปปล่อยมันไป
ไกลอยู่ปล่อยมัน
ปล่อยมันมันยิงกันมันก็ไม่ตายหรอก
อยู่ไกล ระวังหลังเด้อ
ไอ้เราสี่คน
มันยืนอยู่มันยืนอยู่เห็นไหม
4-2 ถ้ามึงไม่ได้แชมป์มึง
อ๋อ 4-2ก็ออกล่าเลยทั้งนั้นอ่ะ
อ้อมอ้อม
ใจเย็นใจเย็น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 เราอยู่ได้เปรียบได้เปรียบให้มันวิ่งมา
อ๋อเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
มึงก็ mark สิ
เราได้เปรียบอยู่ปล่อยมัน
นี่ไง
mark ยัง
มันยิงเลยเหรอเปิดเลยเหรอ
ยิงเลย
ไหนวะ
โอ้ทำได้ทำได้
นั่นไงนั่นไง เออซ้าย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 
ล่างล่างมาล่างมา
ซ้ายเออนั่นแหละนะซ้ายซ้ายซ้าย เอาละซ้ายมาซ้ายมาโอ้สวย
โดนกูเก็บดิเอ้าไอเบอร์3แม่งรัดกูไอ้เหี้ยเอ้ยไอเวน
ชาร์จเลยชาร์จเลย
อย่าไปนะระเบิดนะ
ตัวสุดท้ายใครคิวก่อนได้เปรียบนะครับ
อย่าไประเบิดอย่าไปอย่าบอกว่าอย่าไประเบิด
โอ้ยอ้นคิวนะครับตัว
นี
เอ้า
สุดท้าย
เอ้าทำไมกูไม่ได้คิววะ
่
ตัวสุดท้ายอ้นคิวนะครับ
เฮ้ย
โอ้ย
แชมป์ได้ไงวะ
ปล่อยเลย
เดี๋ยวโอนคิวสองเลยเหรอ
เอ้าเมื่อกี้นี่ยิงนะไอ้อ้นคิวได้ไงวะ
หรือเปล่า
กูจะออกมาล่อให้ไม่ล่อปืนให้ไหนวะ
เอาใครมาวิ่ง
โอ้สองบานเลยเวน
เอาไปทำไมมันจบเกมแล้วเนี่ย
รับเกมกูไม่เคยได้เลย
อยากยิงมั่งอยากยิงอย่างอื่นมั่ง
ชอบ
เดี๋ยวอีกตัว ดู damage ครับ
โอ้โห หัวสั่นเลยใครปาวะ
ก็แรง
ดู damage ด้วยใครคิวเยอะนี่
เรามันจบอีก5 วิ 5 4
ไปสักทีเถอะ
เล่นไก่ๆนี่ไม่ได้แชมป์ <laughs> โอ้ยยังบอกไม่น่าเชื่อมันจะได้แชมป์
เมื่อกี้ยังตกเหว
หลบหลบซ่อนๆเอานะ ไม่ต้องยิงอ่ะ
เมื่อกี้
เออ
วิ่งหลบหลบเอา
ยังตกหงตกเหวกันอยู่เลย
หลบลงหลบเดี๋ยวก็ได้แชมป์เองอะ
ถ้าผมไม่ชูพวกพี่ผมก็ลอยอยู่คนเดียวอ่ะพี่
ตายทั้งคืนเขาไปเนี่ย
183
ผมเห็นไอ้ตัวเห็นไหม
ศิวะยิงน้อยสุด